บิ๊กก็ขอสักหน่อยเดี๋ยวมาลองดู วันนี้เราจะมา wear test กันยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปมาทดสอบการกันน้ำด้วยนะคะว่าอุ้ยจะลงเยอะไปไหม วันนี้อยากได้ลุคแบบธรรมชาตินะคุณนะ ต้องมือเบาหน่อย แต่ กริบ ดูสิ คนที่จะใช้อ่ะคงจะเป็นแบบรุ่นป้ารุ่นแม่เราใช้อ่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้จะเข้าสู่คอนเทนต์เกี่ยวกับสงกรานต์แล้วนะคะ ประเดิมคลิปแรกแห่งปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เกี่ยวกับสงกรานต์บิ๊กขอมารีวิวน้องคนนี้เลยค่ะ รองพื้นจาก Covermark นะคะ ตัวเด่นตัวดังมาก เขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ คือกันน้ำขั้นสุดเป็นรองพื้นในตำนานนะคะบิ๊กก็ขอสักหน่อยเดี๋ยวมาลองดู วันนี้เราจะมา wear test กันยาวๆ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปมาทดสอบการกันน้ำด้วยนะคะ ว่ารองพื้น Covermark ตัวนี้เลิศจริงหรือเปล่า ติดทนจริงไหม กันน้ำจริงไหมนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนเลย กด Subscribe Channel bbingbig นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่ารองพื้น Covermark กระปุกเนี้ย จึ้งจริงแค่ไหน วันนี้เราอยู่กับ Covermark Covering Foundation ยู วี เจ คิว นะคะ ก็ไม่เข้าใจครับว่าทำไมต้องมี เจ คิว ต่อท้ายนะ ทุกคนอยากจะบอกว่ารองพื้นกระปุกแบบนี้ของ Covermark มีหลายรุ่นหลายสูตรมากนะคะ ต้องเน้นย้ำให้ดีคือรุ่น Covering Foundation นะคะ ที่เขาบอกว่าติดทนกันน้ำจึ้งนะ เฉดสีเขามีให้เลือกเยอะมากนะคะ มากถึง แปด เฉดสีนะ แต่ว่าจะหลากหลาย undertone อะความสว่างก็มีประมาณ สองสาม เฉดนะคะ ตอนแรกบิ๊กคิดว่าจะซื้อสี วาย สอง สรุปเอ้า เหลืองไปมากเลย ก็เลยได้มาเป็นเบอร์ บี สอง นะคะ อันนี้บิ๊กไปลองที่ร้านมานะ เขาก็จะมีขายตามแบบพวกเซ็นทรัลโรบินสันอย่างนี้นะคะ มีช็อป Covermark เยอะมาก เพื่อนๆก็ลองไปตามตามกันได้นะ ไปลองปาดปาดสีดู เพราะว่าสีที่เราเห็นสวอตสีกับสีในความเป็นจริงที่ลงบนหน้า มันค่อนข้างแบบแตกต่างกันพอสมควรนะ สี บี สอง ก็ประมาณนี้นะ ค่อนข้างกลืนผิวดีมาก จะเป็นความแบบสีเบจเบจนะคะ ไม่ได้ออกอมเหลืองหรือว่าอมชมพูจนเกินไปนะ น้องคนนี้นะคะมาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท ราคาคือน่ารักเลยนะ แล้วก็มาในปริมาณถึง ยี่สิบ กรัม คือเยอะมากๆ คือรองพื้นถูกและดีในตำนานที่แท้หรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวมารู้กันว่าเป็นรองพื้นถูกและดีไหม ก่อนจะไปลองใช้นะคะ ตามธรรมเนียมของเราเดี๋ยวมาพูดถึงคำเคลมดีกว่าว่ารองพื้นตัวนี้จาก Covermark นะคะ เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้าง รองพื้น Covermark ตัวนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นรองพื้นที่ปกปิดฝ้ากระจุดดำๆต่างๆ ได้แบบ flawless เลยนะ ปิดได้แบบเนียนสนิทแนบผิว และที่สำคัญเขาเคลมตัวใหญ่ๆเลยว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ ไม่หลุดล่อนถึงแม้ว่าจะเจอน้ำเจอเหงื่อเจอความมันนะคะ คือติดทนนานมาก ติดทนสุดๆ ความเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้ สองข้อหลักๆ โอเค ไม่พูดเยอะเรามาลองใช้กันดีกว่านะคะสำหรับ Covermark ตัวนี้ค่ะ ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็น texture การปกปิดต่างๆนะ มันอยู่ในกระปุกแบบเนี้ยบิ๊กจะใช้ยังไงดี จะเล็บควักแบบนี้เลย แล้วก็มาวนๆด้านหลัง แล้วก็ ปาดไปที่ผิว อุ้ยจะลงเยอะไปไหม วันนี้อยากได้ลุคแบบธรรมชาติหน่อยคุณนะ ต้องมือเบาหน่อย เนื้อเขาคือแบบเป็นครีมมี่สุดๆเลยนะ บิ๊กก็จะใช้พัฟ cushion ในการ ตบตบเกลี่ยๆโอ้ยตอนแรกมันค่อนข้างหนึบตัวมากเลยอะแต่พอเกลี่ยแล้วน้องก็ไปนะ น้องไม่ได้แบบเกาะติดหนึบเกินอะน้องไปนะอุ้ยแล้วหน้าเนียนเลย แก เนียนเลยอะเวอร์มาก รองพื้น Covermark ในตำนาน สร้างเรื่องและ อ่ะมาดูรอยตรงนี้ก่อนน้องวิกขอลงแบบลงเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ตบเกลี่ยๆเลยค่ะ แกกริบดูสิ กริบ แล้วมันเบลอผิวดีมากเลยอะไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือรองพื้นในตำนาน เนื้อเขาแบบค่อนข้างสมัยใหม่นำเทรนด์ดีเลยนะแกดูสิ before หน้ายังมีความแบบอุ๊ย งงงแปลกๆ มีรอยดำรอยแดงต่างๆ after คือผิวสวยเนียนเลยอะแล้วนี่บิ๊กไม่ได้ลงเยอะด้วยนะ ลงบางๆเบาๆ ก็ให้การปกปิดที่จึ้ง ผิวสวย หน้าเนียนดีมาก แล้ว บี สองศูนย์ อะ มันทำให้ความที่หน้าบิ๊กเหลืองๆอะ มันดูแบบ neutral ดูเป็นกลางดูแบบ ดูหน้าผ่องดีนะ เออว่าไม่ได้ เลิศเลิศเลิศเดี๋ยวมาลงอีกข้างหนึ่งกันนะคะ ไปไวมาก คือเนื้อมันหนึบอะ ไม่คิดว่าเนื้อหนึบๆแบบเนี้ย มันจะเกลี่ยง่ายอะ แล้วการปกปิดเอยใดคือดี ตอนแรกก็แอบคิดว่าน้องเขาจะเนื้อหนาไปหรือเปล่าด้วยความมันเป็นแบบ เป็นกระปุกเป็นอะไรอย่างนี้ไง มันต้องหนาแน่เลยสรุปเอ้า ก็ไม่หนานะ เนื้อก็บางเบากลืนผิวดีนะ เออ คนที่ชอบงานผิวๆแบบบิ๊กอะบิ๊กให้ผ่านเลยในเรื่องของความบางเบานะแล้วเนื้อเกลี่ยง่ายตบแป๊บๆก็คือทั่วหน้าแล้ว ตอนแรกก็กลัวว่าอุ๊ยมันจะเกลี่ยยากหรือเปล่า เพราะว่าบิ๊กมี applicator อย่างเดียวคือพัฟ cushion ตัวนี้ของซุปเปอร์มัมนะคะ สรุปเอ้า เนื้อดีเกลี่ยง่าย บางเบาแล้วก็เป็นธรรมชาติไง งานผิวสวย ผิวสวยดีนะอ๋อแกลงไปแล้วทั่วหน้าค่ะ ผิวสวยดีมาก รองพื้น Covermark สร้างเรื่องสุดๆ ทำไมบิ๊กไม่เคยลองอ่ะ เอาจริงสารภาพตามตรงนะ ขอโทษแบรนด์ Covermark แล้วก็ขอโทษสาวกแบรนด์ Covermark ด้วย ในภาพจำบิ๊กอะในหัวบิ๊กบิ๊กรู้สึกว่าแบรนด์ Covermark อะมันมีมานานมาก คือบิ๊กเกิดมาบิ๊กก็เคยเห็นน้องเขาเลยอะในความทรงจำบิ๊กนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมีความแก่ คนที่จะใช้อะคงจะเป็นแบบรุ่นป้ารุ่นแม่เราใช้อะวัยรุ่นวัย teen แบบเราคงไม่ใช้ Covermark สรุปเอ้า ผิวสวย ผิวสวยดีเลยอะน้องๆหนูๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนมาลุมค่ะ มามุงกัน รองพื้น Covermark ตัวนี้คือดีผิวสวยอย่างนี้เลยนะ เออ แต่ในเรื่องของความติดทน การกันน้ำกันเหงื่อ คุมมันต่างๆ เดี๋ยวมาเจอกันอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้าบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะ กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยแก ผิวสวยมาก รองพื้น Covermark นะคะ กระปุกนี้นะ Covering Foundation ยู วี จำไว้ จำชื่อนี้ไว้ Covering Foundation ยู วี สามร้อยห้าสิบ บาท นี่ ผิวสวยแบบนี้เลย หน้าเนียนมาก หน้าเนียนแต่ว่าดูไม่หนาไม่โบกนะทุกคน ต้องยกความดีความชอบเลยแบบเนื้อเขาทำออกมาดีมาก คือชื่นชอบเลย ปกปิดเบลอผิวสวย มีรูหลุมสิวเอยใด มีรูขุมขนน่ะ เขาก็ไม่ได้เป็นเน้นนะ หน้ามันเบลอ หน้ามันเนียนดีมากอะ ให้ดูแบบใกล้ๆไปเลย ผิวสวยมาก แต่เรื่องความติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ เดี๋ยวเจอกัน สิบ ชั่วโมง เดี๋ยวบิ๊กถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้คือผิวสวยเอาไปเลย สิบ เต็ม สิบ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงสิบหก นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก สิบ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ คนดูคงคิดว่าคุณบิ๊กจะลิปสติกติดฟันอะไรทุกวันทุกคลิปเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนคือแบบด้วยความมันรีบเนาะอยากจะถ่ายคลิปให้มันเสร็จเร็วๆอะด้วยความที่เราต้องมีภารกิจต่อทุกวันไปทำงานเอ่ยใดใช่ปะเราก็ลืมเช็คอะหรือบางทีอะเอาลิ้นอย่างนี้ไปแล้วนะ แต่มันก็ยังติดออกมาเรื่อยๆ อย่าอย่าว่ากันเลยนะ ถ้าลิปติดฟัน กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราใช้รองพื้นในตำนานตัวนี้ของ Covermark นะคะ Covering Foundation นะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง หน้ายังเนียนดีอยู่เลยอะ แล้วมีคนทักด้วยว่า อุ๊ย ใช้อะไรลงที่ผิวคือแบบผิวเนียนผิวไบรท์หน้าผ่องดีมาก นี่เลยค่ะ Covermark ตัวนี้นะ แก จึ้ง ปะ ผลลัพธ์คือ อึ้ง ไหม คือบิ๊กชอบผิวหน้าดีนะ ความมันก็มีไม่ได้เยอะเลย หน้าเนียนสวย แต่มันมีความแบบ ถ้ามองใกล้ๆอ่ะ เหมือนมันเป็นแบบจุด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 ปะ อืม แล้วก็ตรงเนี้ยที่บิ๊กยิ้มอย่างเงี้ย มันมีเหมือนแคร็กนิดนึง แต่ต้องมองใกล้ๆจริงๆนะ ถึงจะเห็นนะ เออ แม้มันมีความแบบเป็นจุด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 แบบเนี้ย อืม อืม ประมาณเนี้ย แต่ถ้าแบบภาพรวมมองผ่านๆเผินๆ ก็ถือว่าสวย หน้าสวยดีเลย แต่แค่อย่ามองใกล้เท่านั้นแหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะสกินแคร์ที่บิ๊กลงด้วยหรือเปล่า ลองปรับดูกับกันแดดสกินแคร์ที่เราลงในแต่ละวัน แต่วันนี้ก็ถือว่าผิวสวย บิ๊กให้ผ่านนะ บิ๊กมองข้ามจุดที่มันแบบเล็กๆๆๆไปได้อะ เพราะว่าภาพรวมคือมันผิวสวยผ่อง และก็มีคนชื่นชอบคนทักนะคะ มาซับหน้าด้วยทิชชู่ดูดีกว่านะ ว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าเนียนใช้หน้าต่อได้อีกยาวๆ แกมัน มันสวยขึ้นกล้องสวยเล่นไฟมากอะ แล้วมีหลุดติดทิชชู่เท่านี้นะคะ ถือว่ากลางๆนะ ภาพรวมไม่ได้เยอะอะไรเลย ผิวสวยดีอะ สามร้อยห้าสิบบาท งานผิวคือจึ้ง อึ้งเลยอะ อืม สุดยอด เดี๋ยวลองมาฉีดน้ำดูไหม ว่าจะเป็นอย่างไร น้ำกิ้งบนใบบัวสุดๆ แกดูสิ อุ้ย แล้วโดนน้ำแล้วหน้ามันผ่องอะไรขนาดนั้น อะ มาซับหน้าด้วยทิชชู่ดูนะคะ เพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆว่าไง หรือหน้าบิ๊กมันมันไม่ มันไม่ได้ดีเหรอ หรือยังไง หรือยังไงอะ เห็นปะ เห็นไหม นี่แบบ กล้องชัดมาก เป็นแค่แบบเหมือนหน้าแก้มอย่างเงี้ยนะ แต่ตรงอื่นก็ไม่เป็นนะ ตรงคางก็ไม่เป็นนะ เออ เป็นแค่บางจุด ก็ได้อยู่ กันน้ำได้อยู่ อาจจะมีหลุดบ้าง คือต้องบอกว่าผิวหน้าเนี้ยมันผ่านการใช้ชีวิตมาทั้งวัน สิบ ชั่วโมงนะคะ มันก็อาจจะมีหลุดบ้าง ด้วยความที่มันมีความมันขึ้นมาเอ่ยใดนะ แต่บิ๊กว่าถ้าแบบเฮ้ย แต่งหน้าไปแบบเล่นน้ำจริงๆ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบยาวๆ แล้วมาโดนน้ำอ่ะ มันก็จะได้อีกผลลัพธ์หนึ่ง ผลลัพธ์ประมาณนี้ถ้าไปเล่นน้ำเพื่อนๆว่ารอดไหม หรือร่วง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ โอเคค่ะ มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับรองพื้น Covermark รุ่นนี้นะคะ Covering Foundation แต่ละจุดไปให้คะแนนไงบ้างนะคะ หนึ่งในส่วนของการปกปิดนะคะ ไม่ต้องพูดเยอะ ตัวนี้ชื่อรุ่นเขาบอกอยู่แล้วว่า Covering Foundation คือมันปกปิดจึ้งปกปิดห้องอยู่แล้วนะคะ เป็น Full Coverage Foundation เลยนะ ปกปิดทุกรอยบนหน้าบิ๊กได้เลยอะ่ะ ไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์ ปาดปาดเกลี่ยๆคือกริบนะคะ คะแนนการปกปิดเอาไปเลยที่เท่าไหร่ดีสิบเต็มสิบได้ไหม สิบเต็มสิบไปเลยเนาะ ไม่กัก สองในส่วนของความบางเบานะคะ ตอนแรกบิ๊กแอบมีความกังวลใจ อย่างที่บอกไปว่า ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อแบบเนี้ย เป็นกระปุก เป็นแบบเหมือนคอนซีลเลอร์เลยนะ feel เหมือนคอนซีลเลอร์นาตัวดังในตำนานเลยอะแต่ว่าเป็นเนื้อรองพื้นที่บางเบาซะงั้น คือเทียบกับการปกปิด แล้วก็เนื้อของน้องเขาอะมันถือว่าบางเบาแล้วก็ซึบไปกับผิวได้ค่อนข้างดีเลย ไม่ได้ดูว่ามันหนาจนเกินไป มันหนักจนเกินไปอะความบางเบาของ Covermark ตัวเนี้ยบิ๊กให้ สิบ เต็ม สิบ เช่นกันค่ะ สาม ในส่วนความติดทนนะคะบิ๊กขอพูดในประเด็นการใช้ชีวิตทั่วไปเนอะ everyday use ยังไม่ขอแตะในส่วนของการแบบแต่งไปเล่นสงกรานต์แล้วกัน เพราะรู้สึกว่ามันก็มีบ้างถ้าโดนน้ำแล้วซับออกนะ แต่ถ้าแบบอุ้ยซับหน้าด้วยทิชชู่ทั่วไปซับเอาความมันออกอ่ะบิ๊กว่าตัวนี้คือติดทนดีมาก แล้วก็ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมงวันนี้บิ๊กก็มีเหงื่อเจอความร้อนเหมือนเดิมนะคะ ใช้ชีวิต เดิมๆของบิ๊กเลยอ่ะก็จะสังเกตว่ามันไม่มีส่วนไหนที่หลุดเป็นพิเศษนะเออเท่าที่ให้เพื่อนดูก็คือหน้ายังเนียนแน่นดีอยู่ตลอดสิบชั่วโมงเลยทิชชู่ก็มีหลุดแบบมาประมาณหนึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะความติดทนในวงเล็บใช้ชีวิตทั่วไปบิ๊กให้ที่สิบเต็มสิบค่ะแต่ถ้าพูดถึงความติดทนในส่วนการไปเล่นน้ำสงกรานต์น่ะบิ๊กให้ประมาณ แปด เก้า เต็มสิบนะคะยังไม่ให้สิบเต็มสิบนะถ้าแบบไปเล่นน้ำสงกรานต์สี่ในการควบคุมความมันนะคะจะเห็นว่าก็มีความฉ่ำขึ้นมาบ้างความมันขึ้นมาบ้างแต่ส่วนตัวแล้วบิ๊กรู้สึกว่ามันไม่ได้มันจนเกินไปอ่ะมันยังเป็นความมันที่บิ๊กรับได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบอุ๊ยผิวสวยน่าดู dewy เล่นแสงนะคะถือว่าคุมมันได้โอเคสอบผ่านเลยสำหรับสาวผิวผสมค่อนไปทางมันแบบบิ๊กนะคะคะแนนการคุมมันของ cushion Covermark ตัวนี้บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่เก้าเต็มสิบคะแนนค่ะห้าข้อสุดท้ายนะคะในส่วนความผิวสวย ผิวสวยนะคือมันสวยเล่นกล้องแบบดีมากอะหน้ามันนวลมันเนียนมันดูผ่องสวยดีอะเบอร์ผิวก็สวยเนื้อรองพื้นก็ซึบกลืนไปกับหน้านะคะคือแบบเลิศปังแล้วสีเบอร์ บี สอง เนี่ยก็คือเลิศมาก เป็นสีแบบ กลางๆที่ทำให้หน้าดูผ่องดูสวยดีเลยนะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มีน้อยน้อยจนแทบจะไม่มีเลยอะแต่ก็อย่างที่บิ๊กบอกไปนะว่ามันจะมีเหมือนแบบเป็นแบบจุดๆๆๆๆๆตามหน้าแต่บิ๊กคิดว่ามันน่าจะเป็นเพราะสกินแคร์ที่บิ๊กลงนะบิ๊กก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรเดี๋ยวค่อยๆทำความเข้าใจทำความรู้จักน้องไปทีละนิดเรื่อยๆเนาะลองปรับสกินแคร์ลองปรับกันแดดที่ลงก่อนแต่งหน้าเพราะวันเนี้ยก็ถือเป็นการรีวิวแบบ first impression นะบิ๊กขอพูดแบบนี้แล้วกันไม่อยากจะโจมตีน้องเขาเยอะแต่ภาพรวมการใช้งานต่างๆอ่ะคือผิวสวยเลยนะคะแนนความผิวสวยของ Covermark ตัวนี้บิ๊กให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็มสิบค่ะมาประเดิมเทศกาลสงกรานต์ด้วยรองพื้นในตำนานที่เขาบอกว่ากันน้ำสุดๆนะคะส่วนตัวบิ๊กได้ลองใช้แบบใช้ชีวิตผ่านไปแล้วสิบชั่วโมงมาทดสอบการกันน้ำก็มีผลลัพธ์อย่างนี้นะคะให้เพื่อนๆเห็นกันก็ถือว่ากันน้ำโอเคแหละเพราะตอนที่ฉีดน้ำไปบนหน้าไม่ได้มีรองพื้นแบบไหลออกมาตามน้ำที่ฉีดไปนะยังเป็นแบบ feel น้ำกลิ้งบนใบบัวบนใบบอนอยู่นะคะแต่พอเออแบบมีเช็ดมีซับหน้าด้วยทิชชู่ไปอ่ะมันก็แบบมีหลุดตามสภาพเป็นสิ่งที่บิ๊กเข้าใจได้นะคะและทั้งนี้ทั้งนั้นการรีวิววันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นรีวิวแบบ first impression นะเพิ่งได้ลองใช้น้องครั้งแรกแล้วก็แบบรีวิวเลยถือว่าประทับใจสอบผ่านแล้วก็คงได้หยิบมาใช้อีกเพราะว่าผิวมันสวยดีมากอ่ะคือถ้าแต่งหน้าออกงานเอ่ยใดอย่างเงี้ยต้องใช้หน้าตลอดทั้งวันรองพื้นตัวนี้ของ Covermark ก็คือตอบโจทย์เลยแล้วราคาก็คือน่ารักมากสองร้อยห้าสิบบาทมาในขนาดยี่สิบกรัมคือแบบเยอะสุดๆเลยนะคะถ้าใครอยากซื้อแบบ Official จริงๆนะใน Shopee อ่ะไม่มีใน Lazada ไม่มีนะคะเขามีขายในเว็บของ Covermark เองแล้วก็ตามเคาน์เตอร์ของ Covermark ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะคะเฮ้ยใช้คำแบบ หรูหรามาก แต่เดี๋ยวบิ๊กลองหาร้านที่ดูน่าเชื่อถือได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ใครอยาก support บิ๊กก็ไปซื้อจากร้านนั้นที่บิ๊กปักตะกร้าไว้ให้นะคะ YouTube Shopping แล้วก็ Description ลิงก์ต่างๆ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน รับรองว่าเดี๋ยวมาแน่นอนสำหรับรีวิว cushion กันน้ำกันรองพื้นกันน้ำนะคะ มาแน่ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย